อ้าวสองแม่ลูกเข้ามายังบัดนี้
ป้าโท มานี่แล้วเว้ย
คันบ่มีเวียกคือสิบ่มาบ่
แล้วแดดมาได้มา
<laughs>
เขาก็ได้ไปจะมาบัดนี้
อีแม่นะ พอท้องสามคืน
สองคืนเอา
สองคืนว่ะ สองคืนสามคืนน่ะกินเลยเฮ้ย
กิน
มาสานต่อสั่งนะแซ่บอยู่เฮ้ย
ไปกับตะพานบ่
เออ
ขี่รถยังไปน่ะ
ขี่รถโดยสาร ขี่รถโดยสารไป
ไปแล้วก็ลงรถแล้วก็บ่ได้ย่างตัว
บ่แล้วไปลงอยู่หลักแปด หลักแปดใต้ก็ต่อแต่หลักแปดใต้ไปหาหลักแปดเหนือ ขึ้นแต่หลักแปดเหนือก็เมื่อลงหนาบ้านบึ้งแล้วก็ต่อรถเข้าบ้าน
หลายต่อขนาดเนาะ
ต่อเข้าบ้านยังว่าใครพอเอารถไถออกมาลัดเอา แล้วกัน
มันได้ห่างเลย
แล้วก็ ต่อไปให้ก็ไปต่อจ้างมาแล้ว หลักแปดใต้หลักแปดเหนือ
จ้า
กินมันเบิดเด้อสิ เบิดอยู่บ่
โอ้ยเนี่ย
ได้แต่ว่าปุ๋ยน่ะเฮ็ดนาน่ะ
บ่
หรือบ่เอา
เฉยๆแม่มันยังบ่มีเงิน
มาติดหนีอันน้ำในเคี้ยวล่ะ
ยังบ่มีเงินค่ะ
เส้นเอาตี
เฮากะ
เวลามันแพงไหมเขาอ่ะ
มันสิขึ้นหนา
อันนะ ถ้าโต้น้ำมัน
เอ
กับใช่กับ
อ
เขาซื้อนั่นซื้อนี่แล้ว
ก็บอกเล่าเราแล้วขนาดนั้นจะนอนมันขึ้นนี่ได้ปุ๋ยน่ะ
โอ้ยแล้วซื้อมาราคาเก่าอันนี้เพิ่นสิขึ้นน่ะได้ไวแท้
มันก็ว่า
ราคาเก่ากับมันบ่ได้อยู่ตามราคา
หน่วยตัวนี้ก็ซื้อราคานี้อีกบัดยังขายตัวนี้บ่ทันเบิดเพิ่นสิมาเอาตัวนั้นตัวเก่าขึ้นราคาใหม่มันก็โพดดอก
เอาแล้วมันก็สิเกี่ยวกัน มันขึ้นอยู่ตามจำนวนที่ว่า
นอกจากไปซื้อรถใหม่แล้วมันขึ้นเนาะ 1,300 แล้วก็จังมาขาย 1,400อันนี้ซื้อมาพันกว่าบาทสิมาขาย1,400มันก็จะใส่เยอะ
ปุ๋ยขึ้น มันบ่แม่นเฮ้ย มันบ่แม่นเจ้าอย่าว่า
เออไม่ถ้าต้นจะเป็นคนออกพุย
เออเสร็จแล้ว
อืม
เขากันว่านี่ว่าฝากมากูละกะช่วยจัก3,000แหละ มาซื้ออันค่ายกว่าซื้อเขาไว้
อืมก็แม่นหั้นแหละ
เอื้อยบ่มีมาผัดเอื้อยก็เอาให้ของว่าแพงไว้เนาะ
อืม
บ่ได้ให้ช่อยหลายผู้ช่องสอบ
อืมใส่พุยสองสอบ
เออ
อยากคุมานกินแล้วบ่
กะ กะ
อยากกิน
กะเขาหญ้าอันอ้ายผู้ชี้ก็สิแทน
อืม
กับผู้เก่ายังอันเด้
อืม
บ่ได้อยากให้น้องช่อยหลายดอกเฮาก็บ่มีเงินแทนน้องแทนนุ่งกะมากก็อาศัยกินเขา
อืม
อามาปึบกันยังว่าเฮาสิเมื่อไว้ให้เนาะ ครับท่านอันนั้นมากระชอง
น้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องสาวหลาไปทำงานอยู่ไทยจอกพุ้ยซอยเอื้อยบัดมาพอได้กินข้าวทำงานเลี้ยงงัวน้องสาวหลาได้เนาะทำงานเลี้ยงงัวอยู่ในโคราชนี่จ้ะว่า
ก็บ่ละ บ่แม่นใช่ บ่แม่นสิว่าอยากขอหลายดอกขอคุยช่องสอบ
อืม
พอได้เพิ่มของตัวเองคันขอหลายก็เป็นหนี้น้อง เขาก็ทำงานก็เพื่อสิได้เขาก็
อืมแม่นแท้
มันก็ว่าเออสิ้นเดือนจะก่อนเอื้อยเฮาจะสิฝากมาให้
อืม
กูบ่ได้อยากขอหลายดอกกูขอปุ๋ยสองสอบ
ทั้งสอบกะ
มึงมาก็พอได้กูว่าจงเขาไว้ช่ำค่ายกว่าสิซื้อเป็นชอบเอื้อยละว่า
อืมเพิ่นเว้ากับน้องสาวเพิ่นนั่นนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บบ่ยายเอ้ยสี
กินแล้วก็จังว่า
ว่าคันมึงว่าบ่แซ่บมึงระวังลูกมึงได้ล้างถ้วย
กินน้ำแรกก่อนถึงว่าก่อนว่าเดินหวยกินน้ำหวย
เออ แซ่บก็ได้ล้างบ่แซ่บก็ได้ล้างเฮ้ยลากหลังว่าผู้บ่าวสิมาขออีสีติ
ไม่ว่า
ไผสิมาขอมึงน่ะสี
จำเคี้ยวแดดมาบ่
เออจังเคี้ยวแดดเคี้ยวขยูมา
บ่ได้อึดแต่ผมมาพอนะ
จะเอาใส่เดือน6นี่
เดือนนี้แล้วอ๋อยังเดือนหก
เดือนนี้มึงสิมาโพดแท้เดี๋ยวนี้
อ้าว
เอาแล้วเอาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้จักคนเลยสิมาขอน่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> คือน้ำตาบ่ไหลย้อยบ่ไหลย้อนแท้ข้าวนี่ของแท้บ่บัดนี้
ห่มให้กัดเหียงบ่ตอง
ตัดหาแล้วมันเวลาลมมามันอยากทับเทียงลังหน่อย
มันละห่มคักแท้
ห่มขากให้แกมันทับเทียงลังน้อยยัง
นานโป่งเนาะแน่โลดที่ผู้ได้สารนั่นน่ะ
รถถีบอี
แล้วบ่ได้เมื่อ
คันใหญ่นะของดาวไปเข้ามาเพื่อจะให้เขาขี่เขาเอาเมื่อนำบ่ได้แล้วเว้ยใส่รถจักรเมื่อไปจะเมื่อได้มีแต่เก็บไว้ให้อยู่ในนี้ใจเข้าห้องน้ำบ่เปิดได้ดาดยายเขามาขอยืมเงินพี่น้องเอ้ยอยากได้เงินไปแปลงสางยืม500นะ
แล้ว ตายก็ตายคักนั่นแน่
<laughs> นี่แหละคำว่าบ่มีนะพี่น้องเอื้อยน้องเฮาก็จังซี่แหละบ่มีแล้วก็แก้กันเนาะ
อ่า
เฮาไปมาหาสู่กันบ่แม่นว่าสิยืมกันมื้อนี้มื้อวานเด้อพี่น้องเฮาบ่มีเฮาก็ไปหาไอ้เฒ่าไอ้เฒ่าบ่มีไอ้เฒ่าก็มาหาเฮาเพิ่งกันอยู่เพราะว่านั่นเนาะแม่เฒ่าน้ำเพิ่งเฮือเสือเพิ่งป่า
เกิดเฮ็ด ไปบอกเขาว่ารอบบ่ายแล้วลงมาตะกี้ว่าบ่ให้อยากมาได้ว่าอยากให้เขามาเอาขึ้นจักก่อนอย่าน้ำลงมาสิมาซื้อว่าวซื้อหยังเด้
อืม อืม
ซื้อว่าวซื้อหยังมันก็ได้เสียเนาะ
ค่ะเขาเจ้าแป้งเขาเจ้าก็เจ้านำบ่หลายดอก
เออ100 200ของเขา
ค่ะ แบบนี้200นั่น
เออ
เดือนหกมันมีดอก
ฉันเว้าแล้วเฮาฉันเว้าแล้วเฮามาซื้อนั่นซื้อนี่แล้วเทื่อเขาได้เอาขึ้นแล้วมันแตกมันเท่เนาะ
มีเงิน
แม่น500เนาะ โอเค
มันยังเงิน20,000
ร้านก็
กีบ
โอ้ย มี
หลอดค่ะเอาเมื่อ1,000ก็เสียไปซีนาก็ไปแตกเสียไปซีนาก็อีเสียไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเทื่อละ5,000โมบุญให้
อีจอมผ่าน
โอ้ยเฮ้ย อีแม่น่ะมีเงิน 20 กีบไปมีเงิน 20 บาทจะได้จ้ะ
กูให้ไปทีไรนี่มึงผ่านหมดเลยใช่ไหม <laughs> ได้กินได้ยามนำกันพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกเพิ่นมา มาขอมายืมก็ให้
มื้อแรงนี่นะเปิ้ลมาขายอยู่มื้อแรงนี่
ยืมก็ส่วนยืมเนาะพี่น้องส่วนชาวซุยให้ใช้ก็ให้ใช้ต่างหาก ก็บ่แม่นว่าสิให้ยืมไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างดอกส่วนยืมก็คือส่วนยืมส่วนใช้ก็คือส่วนใช้เนาะเฮาก็
นี่ปุ๋ยน่ะ
เฮ้อ
ปุ๋ยนั่น
เฮาก็แบ่งก็ปันให้พี่น้องเอ้ยน้องฮะ
เอาแหละปุ๋ยน่ะ
เอาไว้เด้เฮาเอามาเลยได้ นั่นแหละเอาเบิด3,700 20 บาทแต่ว่าเฮาบ่มีเงินน่ะ
ดาวเมื่อก่อนแม่เฒ่าสิให้อยู่บ่
หาก็สิให้แต่ว่า
ให้ทางเงินอีตุ หึ มาบ่อยากเอาเงินข้างเขาบ่อยากกันนะ อันบอกอีตุนมาผากมาน่ะมันสิผากนี่นะมันว่า
อืม
ตอนนั้นมันสิสิ้นแล้ว วันที่ไหนแล้วมันเนี่ยนะถ้าสามเลย มันก็สิสิ้นเดือนห้าสิผาก บ่ได้ขอหลายดอกขอน้ำนองนะสอง หวิสองสอบมาก็พอได้กินมันกะ
อืม
ถ้ามัน หายท้องมันหากะ คันว่าสอบมันก็มันละแพงคนนั้นเนาะมันขึ้นเนาะ
อืม
สิเอาเมื่อไหร่นะ
เฮาก็เอาสามสอบคันมันบ่พออีพ่อว่าบัดแล้วจั่งเอาอีกสอบหนึ่ง คันได้เฮ็ดนาแม่ทะบุ้มนำอีกคันเลาให้เฮ็ดตื่มกัน10กว่าไร่นี่ก็สิเอาเพิ่มอีกสอบหนึ่ง
เอาอีซีเด้อมาเป็นคนใส่
อืม
<laughs> เอาอีซีมาดำนานำบ่เฮ้ยตัวสิมาดำนานำเองอยู่บ่ว่าเป็นคนใช้สิให้เฮาใช้แนวใดมันเป็นมีแต่มันสิมาใช้เฮาหั้นแหละ
ไป
เฮาเบิ่งมัน
ดังหน้าแล้ว
มันอันนั้น
คักแหละ
เฮ้ย
กลัวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
อย่าว่าว่ามันสิมาเป็นคนใช้เฮามันสิมาใช้เฮาน่ะหลายกว่า
มันก็สิว่าป้าล้างถ้วยเด้อหนึ่งข้าวเด้อถ้ามันคืออีดาวใครทุก
เออเออ <laughs> มันสิมาใช้อีแม่ติบ่ได้ปุ้ย
ให้กูอยู่เฮือนนี่ดีแล้ว
เออ มึงมาน่ะคันมึงมาเป็นคนใช้เองใครอยู่มาใช้กูน่ะติเจ้าเอ้ย
ของเว้าอยู่เฮือนมันเว้ามันของมันบ่ได้เฮ็ดหยังใส่ก็ใส่ลงไปของขอยบ่อยากไป
อันนี้อะไร
โอ้ยหันหน้าขอยบ่อยากไปหันหน้าขอยอยากไปนะ
บ่บอกข้อยก็ไป
เด็กวัดบ่อยู่
หันแต่งนะหันแต่งนะแต่งนะแต่งไปไล่เด้อ แต่งว่าไปโม้บุญบ่ ไปเฮือนดีบ่มักแนวนั้นนะ สุดยอด
ตายอีนี่มาขึ้นดีพี่ตาย
<laughs> ท่านว่าใส่ไป
ตาย
หานั่นหานี่แล้วบ่โอ้ยซ้ำได
อืม
บ่ไปสาขาบ่ไปมันบ่สนุก
แม่น
สาขาเพิ่นผืดนี่
สัก สาขาแบบไปนั่งกินนั่งแซ่นี่สีมาก
เออแนวนั้นมาก
ว่าง่ายๆสาขากินฟรี
เออ
บ่เฮ้ย
เออ
ตายหนาวมึงเอ้ยตายรอนมึง
ว้าย มึงด่าอะไรว่า
สาขากินพี่นี่
มากคันสาขาใส่เวียกน่ะหือ
มา โอ้ยเจ้
ผีก็ย้านแค่กลางคืนก็ดิมีแต่แนวย้านแนวกลัวไปเบิดแล้วเนาะ คันแนวอยากไปบ่มีแนวย้าน
ยันพี่ ใจอยากไปกับบ่ญาติ
ละเกิบละคอเมื่อหายก็คอเมื่อหายมันน่ะได้ช่องคู่หาน้อยช่องคู่
เกิ บผู้แดงน่ะก็เกิบอันไอ้โหนฝากมาให้สาวซุยพี่น้องตั้งแต่พุ่นแล้วอีทีมันเอาไปใส่ทั้งแม่กับลูกนี่3คู่พี่น้องเอ้ย
แม่กับลูกแม่บ่ได้ใส่ลูกใส่เบิด
อัน แต่ข้าวไอ้โหนฝากมาให้น่ะ เอาไป3คู่สองแม่ลูกนี่
สี่คู่
สี่ทั้งคู่ผ้าเหลือม ยอมเต็งเรายังบ่ได้ขาดเพราะคู่มาละเสือกไป3คู่4คู่เลย
โอ้ยกินเกือบไป เบอร์ไม่กินข้าว
ตาย
เอาไปละเด้อไปละเด้อ
อืม
เพิ่นอยากเมื่อแปลงกอกเพิ่นพี่น้องเอ้ยแหละบ่มีเงินแหล่งเขามายืมเงินนำหลานหลานก็ <coughs> พวมปั๊บมีก็ให้พี่น้องเอ้ยซอยกันไปเบิ่งกันไปเอ้ยน้อง เฮาก็ไปซื้อปุ๋ยนั่นแหละเฮาจะบ่มีเงินนะตอนเฮาบ่ทันซื้อปุ๋ยนะเฮามีเงิน
แต่เก่าอะนะ แล้วแต่ก็แล่นน้ำแม่บ่เชิญก็ได้อยู่เมื่อนะเมื่อเฮ็ดแบบปึ้มชำมโนครัวนะก็แล่นน้ำเล่า แล้วก็ ขายถ่านแล้วก็เมื่อให้เล่าอันชุดก่อนนี่อันเงิน400-500นะ
ตะกี้เฮามีอยู่5,000เฮาไปซื้อปุ๋ยเด้ก็3,700 20 บาท
ตอนนี้เรียนห้าไม่ได้แล้ว
สอบหนึ่งล้านไปได้เดือนนี่นะ
3 4 ฮะ
สอบหนึ่งพันปลาย1,200มันคือ1,300
จักแลสามสอบน่ะ
1,300
3,700ยัง50 บาท20 บาท
ไปชื่ออยู่ทำพ่วง
ก็แม่นแหละสอบหนึ่งซอง
เอาอยู่ถามพ่วงพุ่นนะฮะ
เมื่อวันใกล้ๆในบอกช่อง
ในแต่ปักซองบ่ได้ได้เด้อ สอบละ1,300 กว่าพุ่น
1,350 บอก
อันนี้มันถือสอบหนึ่งอัน1,200ปลายพุ่นนะฮะ
1,240 บาท
ว้าอยู่ทำพ่วงผูไป
อยู่ถามพ่วงผู้ชอบไปซื้อมื้อน่ะ
ทางพ่วงของมันมันใกล้ๆ
จะว่ามันว่า3,700
3,720 บาท
3,700 มันน้ำมัน
หักมีแฮงแน่แล้วได้ปุ๋ยเฮานั่นบัดนี้ก็
บ่ เงินขึ้นเงินบาทแล่นขึ้นมันเลยยังก็แพง
มีแต่สิ หาเงินซื้อน้ำมันบัดนี้ปุ๋ยน่ะได้แล้วแล้วมีแฮงแน่เด้นี่
น้ำมันคือแพงแท้ไม่ใช่บริละร้อยผัว
วายเฮ้ยแม่เฒ่ามายืมเงิน500
ว้ายเงิน
<laughs> เอาเงินเฮายังเลิกกันตัวจะไปแตกเลิก900เด้เอาให้เรา 500
600 900 ไปเลยเด้
จะเอาไปซื้อหยัง
อ่ะได้เลย
ไปซื้อหยัง
ทองเว้นนี่
<laughs>
เมื่อนักอีซีกินงู <laughs> จังได้เว้ากันนะ
สีมึงนี่มีแต่แนวกินเนาะสี
เฮ็ดบ่ชุดนะอีซีนะอีซีเฮ็ดบ่ชุดหยังกะ
<laughs>
ยังไม่กู
อะไรงัวเขาก็บ่วิดปกตู
ให้เขาซนดีแต่บ่ได้เสียเงินหมื่นสั้นเจ้าแห่งสิจุก
มื้อนี้ก็อีซีกินกอกอีแล้วชาวบ้านเด้อชนะ
สีเอ้ยมึงมีแต่แนวกินเนาะสี
เริ่มกูตายเลยเฮ้ยเอ้ย
กินกอกตัว <laughs> ไปไล่เสือได้นั่งโอ้พ่อ
<laughs> จนกอกตาย
มาแล้ว มันจะหน้าว่ามันลงที่น้ำลง
โอ้ย
มันสิได้เขินเขาก็โผล่มาเขินไง
ไป ถือไปกินโลดมึงไปกินดอก
ให้แม่มันกินกอก
โอ้ยว่าอะไร
ก่อนมันกินงัว
<laughs> สองแม่ลูกพี่น้องเอ้ย
ยายมันจะกินยังหวานกันต่อไป
มันกินเงินเจ้า
เอ้า
กินเงินหรือกินเงิน
เงินอยู่ในใจ เงินก็ยังจนมายืมมึงสิกินอยู่ในใจ บ่อีเนา
ให้บอกกินงัวเถิกเด้อบาทเนี่ย
เออ
มาเธอเจ้าอยู่ไสบัดนี้
สมบัติเพิ่นก็มีแต่งัวเถิกเพิ่นหั้นแหล้วพี่น้องเอ้ยพอได้ค้ำได้ขายก็เด้ <coughs> ค้าขายง่ายมือชีวิตชาวนาเนาะ
ห้องว่าหาไป ว่าหาไปขอฉลุดเบิด
แต่กี้เพิ่นก็มีเงินเก็บอยู่มีเงินเก็บเพิ่นมาซื้อรถ
ขายบ่ได้เลย งูเทิกบ่ท่อนเขาบ่ขายมันก็
พอดีอั่น
ราคาตกคือเก่า
สิว่า บ่มีเงินคือบ่ตายเพราะว่าเนาะพี่น้องผัดมันบ่พอตายแบบก็พอยัง
บ้านเฮามีข้าวกิน
ทุรนทุรังพอยังได้นะคันขาดแคลนอีหลีก็มายืมนำเอื้อยนำน้อง คือแนวนี้แหละพี่น้องเราพึ่งพาอาศัยกันได้หั้นนะ บ่แม่นมื้อนี้มื้อวานเนาะตั้งแต่ตึกดำบรรพ์
หมูป่าก็บ่เอามีผัวจักเทื่อ
มันบ่มีผู้เอานี่แหล้ว
ว้าย
แต่เอาผลสุดท้ายมันบ่มีไผเอามันมันว่า กูอยากสิเป็นลม
กูได้ยินข่าวนี่แหละถุย
อือ
กูได้ยินตีตายว่าออกไปลัดเขาอยู่กกลางป่ากลางดง
ว้าวโอ้ยไผว่าเนาะ
อ้าว
ตายเลยสิมึงอย่าไปหาหลาดก็ได้สิ
เออมันบ่แม่นโอ้ย ไม่เชื่อไม่เชื่ออีใต้
เรื่องการบัน
สองแม่ลูก
ความลับเปิดเผย
ไปแตกกันน้ำในเคี้ยวนั่นเถาแตกก็ใบลอยก็ดิ
แต่เอาไปเลยอ่ะ
แตกก็ใบลอยเอา
เชื่อไม่เชื่ออีใต้โอ้ย
ไปเมื่อคันเอาผ้าก็ดิเสื้อเข้ามาแป้งผัดบ่เห็นคนจะได้มื้อแรกมึงได้หาบน้ำน้องอาบได้
ไปอาบไป
ไม่จะไปอาบน้ำอามัน
อ่ะพอกันคลิปหน้าพี่น้องเมื่อ
จะได้คือบ่กระเช่นไว้ใช่หรอ
สบายดี
ได้
เออสองข่าวเช่นบ่
ไม่จะโดนน้ำน้องบ่ได้